สวัสดีครับ แอดทวี ศรีมูลครับ คลิปนี้เป็นคำถาม FC ถามมานะครับว่าเป็นหยังคือได้ถ่านบ่ถึง 3 กระสอบนะครับ แอดจะได้มาแนะนำวิธีเทคนิคนะครับ มาบอก ไปชมเลยครับ ตามที่แอดเคยลงคลิปไปนะครับ วิธีการที่ว่าให้ได้ถ่านถึง 3 กระสอบนะครับ ก็คือนะครับ ให้เฮานำไม้มาประมาณ 6 กระสอบนะครับ ใส่ให้เต็มนะครับ แล้วระหว่างใส่นะครับ แล้วก็มีไม้น้อยแบบนี้นะครับ เสริมนะครับ อย่าให้มันมีช่องว่างนะครับ ช่องว่างตามที่ว่าแบบนี้นะครับ สอดใส่เข้าไปนะครับ ตรงใดที่ว่าว่างเฮาก็ใส่เข้าไปนะครับ ใส่ให้มันแน่นนะครับ อย่าให้มันมีช่องว่างนะครับ อันนี้คือจำนวนที่เพิ่มขึ้นมานะครับ บางคนนี่ช่องว่างหลายนะครับ อยู่ข้างในมันเป็นโพรงนะครับ มันก็บ่ได้ถึง 3 กระสอบนะครับ ถึงสิใส่เต็มแบบนี้ก็ตามนะครับ เฮาใส่ใจในจุดนี้นะครับ ตรงที่ว่ามันมีช่องว่างเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับ เฮาพยายามหาฟืนน้อยๆนะครับ ใส่เข้าไปให้เต็มนะครับ เอาใจใส่ในจุดนี้นะครับ แล้วเฮาก็จะได้ถ่านจำนวน 3 กระสอบเพิ่มขึ้นมาได้นะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับ แต่ได้ก็บอกไปแล้วนะครับ แล้วที่นี่ก็ได้มาเสริมอีกนะครับ บางทีก็คนที่ว่าเผาใหม่ก็อาจสิบ่เข้าใจนะครับ เป็นหยังเผาเท่าใดก็บ่เคยได้หลายจักเทื่อนะครับ ได้แค่กระสอบครึ่ง 2 กระสอบจั่งซี้นะครับ ก็ได้นำแนะแนววิธีเทคนิคต่างๆมาบอกนะครับ เฮาพยายามนะครับ อย่าให้มันมีช่องว่างเด็ดขาดนะครับ ใส่ใจในจุดนี้นะครับ สอดใส่เข้าไปให้ได้นะครับ สอดมันใส่ได้เรื่อยๆนะครับ เห็นบ่ ห่างนะครับ มันจะห่างเรื่อยๆนะครับ เฮาก็ใส่เข้าไปนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ได้มาบอก แล้วก็มาตอบคำถามนะครับว่าเฮ็ดจั่งใดนะครับ ให้มันได้ถึง 3 กระสอบนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะครับ สวัสดีครับ